อันนี้เป็นนาวาร่า D40 เครื่องดีเซลนะคะ remap สเต็ปใช้งานมา ใส่เป็นแผ่นผ้าสลับก้อนกับหวีชั้นเดียว เดี๋ยวจอดกันค่ะ ตอนแรกมามีอาการอะไรบ้างคะ
สั่นคลัตช์แข็งพี่แล้วก็ดัง
สั่น คลัตช์แข็งแล้วก็มีเสียงดัง
ใช่
เข้าเกียร์ยากไหมคะ
ใช่เข้าเกียร์ยาก
แล้วตอนนี้หลังยกลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าง่ายไหม
โอ้นิ่มพี่ นิ่มนิ่ม นิ่มมากเลยคลัตช์ก็
ความนิ่มเป็นไงบ้างคะ
ไม่แข็ง ความนิ่มใช้ได้เลยพี่ปกติเลย standard เลย
อ๋อ
ใช่
ตัวนี้ใส่เป็นผ้าสลับก้อนค่ะ remap สเต็ปใช้งานใช่ไหม
ใช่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 
มีเสียงดังไหมหนูขอฟังเสียงหน่อยนะ เหยียบคลัตช์ค้างไว้เลย
ไม่มีพี่ปกติ
ปล่อยค่ะพี่ ปล่อยเลย
ไม่มีพี่แต่ก่อนปล่อยไม่ได้ปล่อยดังแตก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 เลย
ลองเหยียบดูอีกรอบค่ะพี่ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงนะคะพี่
ไม่มีแล้วพี่
ลองเดินหน้าถอยหลังดู ว่าสั่นไหม ถอยหลังไปสุดเลยค่ะพี่ ปิดประตูเลย สั่นไหมคะพี่ จบงานนาวาร่านะคะ